สวัสดีครับ อยู่กับผม ResetStar นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำจุดเก็บเวล วิธีหาเพชร แล้วก็วิธีล่าบอสต่างๆนะครับ แล้วก็วิธีการเข้าอีเวนต์ต่างๆนะครับ โดยก่อนอื่นเรามาดูสิ่งที่เราต้องมีกันก่อน สิ่งแรกนะครับที่เราจะใช้หาเพชรนะครับ ก็จะมี Golden นะครับ เราสามารถตั้งชื่อว่า Golden เฉยๆ แล้วก็ตั้งเก็บได้เลย ในส่วนที่2นะครับจะเป็น Block of Heaven นะครับ ซึ่งเปิดมาจะมีโอกาสสุ่มได้เพชรนะครับ แล้วก็อันที่3 Firecracker นะครับ หรือพลุนั่นเอง อันนี้สามารถหาได้ทั่วไปเลยนะ แล้วก็มี Event Ticket Price แล้วก็ Cherry Box นะครับ แล้วก็มีเม็ดธาตุในสิ่งที่ผมเอาให้ดูทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสิ่งจำเป็นในช่วงแรกนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาดูว่าเราจะเข้าอีเวนต์ได้ยังไง เวลามีอีเวนต์มาทำไมเราเข้าอีเวนต์ไม่ได้ เราต้องมี Event Prize Ticket นะครับจำนวน 10 ใบอย่างน้อยนะครับ 10 ใบ แล้วก็มีเพชรชาออสอย่างน้อย 1 เม็ดนะครับ เราจะไปผสมกันเลย พอเราเดินมาถึง NPC ชาออสนะครับ เรากดเข้าไปที่ชาออสแล้วเลือกเป็น Event Ticket เลือก Select เราก็สามารถจะเห็นว่าเราต้องใช้ 10 ชิ้นเพื่อผสมอันเนี้ย1ชิ้นนะครับ แล้วมีโอกาส 70% ใช้เงิน 50,000 นะครับ ต่อ 1 ครั้ง ผมจะผสมไปเลย ได้ 4 ครั้ง ผมผสม 4 ครั้ง ได้มา 1 ใบนะครับ แล้วพอเราได้อันเนี้ยมา 1 ใบ เราก็สามารถเข้าอีเวนต์ได้ เวลามีอีเวนต์แสดงขึ้นมาจะเป็นสีแดงๆอยู่ตรงข้าง teleport นะครับ เราไปดูจุดเก็บเวลกันก่อนดีกว่า ในช่วงแรกๆนะครับ เวลตั้งแต่ 20 ถึง 50 นะครับ ก็สามารถมาบอทตรงนี้ได้เลย ซึ่งจะให้ EP ที่แบบเยอะและมอนเกิดไวมากนะครับ ตรงนี้ ก็คือเมืองซัมสามนั่นเอง ตรงนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือข้างในโกเลม จะได้ EP ที่เยอะแล้วก็เกิดมอนเกิดไวมาก มอนเกิดเป็นกลุ่มนะครับ เราไปดูจุดโกเลมกันเลย และนี่ก็คือจุดถัดมาในซัม3นะครับ หรือเรียกว่าโกเลมนั่นเอง อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ของแมป ตัวนี้จะเกิดเยอะมากและเกิดไวมากนะครับ ตรงนี้ เวลได้ยาวๆจนถึงเวล200หรือ150เลย แล้วพอถึงเวล200ถึง150หรือว่า70นะครับ มาบอทต่อที่ Lost Tower 7 นะครับ ซึ่งมอน Lost Tower 7 นี้มีเยอะมาก เราเข้าไปดูกันเลย ตรงนี้คือจุดที่1นะครับ ที่บอทของ Lost Tower 7 นะครับ มีจุดหนึ่ง เดินเข้ามาข้างในอีกก็ได้ครับ อาจจะมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มอนเยอะมาก มอนจะอยู่เกิดเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็เพชรตกดีมากครับตรงนี้ จุดต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดต่อมานะครับของ Lost Tower 7 ครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมอนจะเกิดเป็นกลุ่มและเวลได้ไวมาก อยู่ตรงนี้อาจจะถึง 300 เลยก็ได้นะครับ และหลังจากนั้นก็สามารถมาเวลที่ทาคาร 1นะครับ ตรงหน้าเมืองทาคาร พอมาถึงหน้าทาคารนะครับ เดินมาทางซ้าย ตรงนี้ครับ จะเจอจุดเก็บเวล ที่เป็นตัวใบมีดอยู่ตรงนี้นะครับ เกิดเป็นมอนเกิดเป็นกลุ่มนะครับ จุดต่อไป ไอด้าครับ ไอด้า2จุดเวลที่แบบเวลไวๆ ผมจะแนะนำแต่จุดที่มันเวลไวๆเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้ โกเลมสีฟ้านะครับ ตรงนี้จะได้ XP เยอะมากเวลจนถึง 400 ได้เลยตรงนี้ ถ้ามันว่างก็สามารถเวลยาวๆจนถึง 400 ได้เลยนะครับ ตรงนี้ จุดถัดไปนะครับ ทูคานทูย้อนนั่นเอง เราเดินกลับมาหลังวาร์ปนะครับ จะเห็นมอนอยู่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถเวลจนถึง 300 ถึง 400 ได้เหมือนกัน แต่อาจจะขึ้นช้านิดนึงเนาะ เพราะมอนค่อนข้างถึกมาก ตรงนี้นะครับ จุดถัดไป map ธาตุนั่นเอง จุด map ธาตุผมขอไม่เดินแล้วกัน จะเอาเมาส์ชี้ให้แล้วกันว่าตรงไหนมั่ง ประตูแรกดีเบนเตอร์นะครับ ดีเบนเตอร์สามารถ มันจะมีหลุมอยู่ หลุมข้างล่างนะครับดีเบนเตอร์ เดี๋ยวเราแนะนำเลยดีกว่า ซึ่งมอนตรงดีเบนเตอร์นี้มอนจะเบานะครับ จะตีธาตุเบามาก ถ้าเวลสัก 300 กว่า แล้วก็มีเอล buff ก็จะเวลได้สบายๆเลย นี่ครับ ประตูดีเบนเตอร์ จุดแรกนะครับ สำหรับจุดเก็บเวล map ดีเบนเตอร์นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาส์ชี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะวงกลมให้แล้วกันว่ามีตรงไหนบ้าง ผมจะทำ mark ไปจุดให้แล้วกัน ไปดู map ต่อไปนะครับ อันนี้สำหรับเวลจนถึง 800 นะ ก็จะมี map 700 มี map ธาตุหรือไม่ใช่ map ธาตุ map 30 นะครับ หรือ map war นั่นเอง แล้วก็ มีฟิเลีย map 400 นะครับ หลักๆก็จะมีเท่านี้เนาะ ต่อไปผมพาไปดูบอสกันดีกว่า ก็วิธีลงบอสนะครับ อันนี้เป็นบอสประจำวันเนาะ1วันลงได้1ครั้ง กดที่เมนู boss zone แล้วก็เราก็เลือกบอสที่เราจะล่านะครับ ซึ่งผมขอแนะนำว่าให้เวล 900 ขึ้นนะครับ จะได้ของที่แบบโอเคกว่าดีกว่าเนาะ ของยอยๆจะตกตอนเวล 900 เนาะ พอเรากดเข้ามานะครับ ให้เรากดตรงลูกแก้วกลมๆตรงนี้ เพื่อกดให้บอสเกิดนะครับ แล้วก็บอสก็จะเกิดนะครับ เราก็จะตีบอสไปเรื่อยๆ บอส ตัวนี้นะครับ บอสเรียกว่าบอสแมงมุม จะ drop item ประเภทซ็อกเก็ตหรือประเภทรูนั่นเอง แล้วก็ drop หิน up skill ด้วยเนาะ งั้นผมขอตัดคลิปไปตอนที่บอสใกล้ตายเลยเนาะ ก็ตอนนี้บอสก็ตายแล้วนะครับ นี่ครับจะมีหิน drop เห็นไหมครับ หิน up skill drop แล้วก็มี เดี๋ยวผมขอ drop ของก่อนเนาะ แล้วก็มี rune เห็นไหมครับ rune ม่วงเอาไว้ up อันนี้เอาไว้ up seed นะครับ drop ด้วย แล้วก็จะได้กล่องนี่ครับ ถ้ากระเป๋าเต็มก็จะมันจะให้ในนี้แทนเนาะ นี่ครับ กล่องนี้มีโอกาสเปิดแล้วจะมีโอกาสได้แต้ม rune นะครับ เอาไว้ซื้อ skill แล้วก็ วิธีการใช้บัตรอีเวนต์นะครับ พอเรา craft บัตรอีเวนต์ได้แบบนี้แล้วใช่ไหม นี่ครับ จะมีอีเวนต์ขึ้นมาอย่างนี้ เรากดเข้าไป เราก็เลือก แล้วก็นี่ครับ ใส่เลขตามที่มันให้ แล้วมันก็จะเข้าในอีเวนต์นะครับ 1ใบใช้ได้1ครั้งนะครับ เราไปดูบอสตัวต่อไปดีกว่า บอสคุณดุลนะครับ จะ drop ประเภท item 380 นะครับ 380 ยอยซึ่งการที่จะ drop excellent หรือยอยนั้นจะต้องมีเลเวล 900 ขึ้นนะครับ ถึงจะสามารถ drop ของยอยได้นะครับ ถ้าเลเวลต่ำกว่านั้นจะได้ของกากนะครับ จะได้ของขาวๆนะครับ นั้นผมแนะนำให้เวล 900 ค่อยมาลงจะคุ้มกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเวลด้วย เรามาลองเปิดกล่องนี้ดู เห็นไหมเราได้แต้ม rune มา 7 แต้มนะครับ โอเค เราไปลองดูไปดูบอสกัน เลยดีกว่า เราก็เดินมาจนถึงบอสแล้วนะครับ นี่คือบอส คุณดุลนะครับ เราก็ตีไปเลย โดยบอสตัวนี้นะครับจะ drop item ประเภท 380 ยอยอ แล้วก็มีโอกาสติดโชค แล้วก็ drop เซต item ด้วยนะครับ ซึ่งของที่จะ drop พวกประเภทยอยอนี้ย้ำเลยนะครับว่าต้องเวล 900 ก่อน ถ้าใครมาเวลต่ำกว่านั้นก็คือเหมือนมาแบบเสียเวลาเปล่าๆนะครับ แล้วก็มีโอกาส drop สัตว์เลี้ยงด้วย เป็นสัตว์เลี้ยง บอสคุณดุลนะครับ ซึ่งได้ถาวรนะครับ บอสแมงมุมก็เช่นกันนะครับ เราก็ตีไปรอมันตีไปสักพักนะครับ โอเค ตอนนี้บอสก็ ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาดูของที่ได้กันดีกว่า หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ไอเทม 380 ต่างๆนะครับ แล้วก็เซตนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมกล่องแดง มีโอกาสได้ buff ด้วยได้แต้มนะครับ มีโอกาสได้ buff คูณ 200อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่แนะนำคร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าอยากให้ทำละเอียดกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปเลยนะครับ แล้วผมจะมาทำแบบละเอียดให้เนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
คราวหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย